โตติตรงเสียงพินโตติตรงโตติตรงเสียงพินโตติตรง เสียงพินไผ่มาดีใกล้หัวนอนไปตาอ่อนซ้อนโตโตโตตรงว่าสินอนก็เลยนอนบ่ได้ได้ยิน
สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้กับช่องพี่เขื่อนtgนะครับวันนี้ก็เปิดสวัสดีภาษาใต้ซะเลยนะครับ นะครับนะวันนี้ก็ตั้งแต่เริ่มมีกลุ่มรวมพลคนทำสกินมาเนี่ยนะคนก็ทำสกินเป็นกันเยอะนะครับนะ ก็มีน้องคนหนึ่งครับในกลุ่มส่งมาให้รีวิวนะครับนะเดี๋ยวก็รีวิวเขาว่าเห็นว่าฝีมือดีไง นะครับนะเขาจะทำขายด้วยผมก็เอามารีวิวแล้วกันเบอร์ก็ส่งมาให้รีวิวฟรีนะ นะครับนี่คงจะเป็นหน่วยรถรถรถคันนี้รุ่นวอลโว่คันเก่านะครับสองพันสิบนะ นี่วอลโว่สองพันสิบนะครับดูนะครับสกินเขาจะเป็นสกิน ห้ามดันนะอเจ้านะฮะ เออ นะครับเป็นไงสวยนะแต่ว่าผมแต่ว่ามันจะมีผมอยากให้แบบเพิ่มสติกเกอร์ข้างหลังกันด้วยนะแบบเนี้ยนะ แบบอะไรก็ได้อะไรนะ เชอะเชอะ เชเกวาร่าอย่างเงี้ยไว้หลังรถก็ได้ นะเออเชเชเป็นสัญลักษณ์ของรถบรรทุกนะใส่เชเกวาร่าไว้ด้วยก็ได้นะ แล้วก็ข้างในมอสน่าจะมีอะไรเพิ่มสักนิดนึงก็ได้ไม่เป็นไรนะ รถคงจะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะลองไปรีวิวขับในเกมกันเลยนะครับผมเอาไปกันเลย โอเคครับนะฮะใครอยากได้สกินที่น้องก็แจกนะครับหรือว่าไปอุดหนุนกันได้นะครับ มันก็รับทำสกินนะแต่ว่าไม่รู้กี่บาทเลยนะก็ไปที่กลุ่มรวมพลคนทำสกิน Truck Simulator Ultimate นะครับ นะครับแล้วก็เดี๋ยวขึ้นเฟซเขามาแล้วกันนะเฟซเฟซคนที่ทำสกินนะครับนะไปติดต่องานได้นะครับสั่งไปเลยก็อยากทำอะไรนะฮะแล้วเขาทำให้นะครับ ส่วนผมนะครับก็ไม่ไม่มีวันขายครับ <laughs> รับรีวิวกับฟรีเท่านั้นนะครับตอนนี้ก็ผมผมไม่อยากเสียตังค์นะเงิน YouTube ไม่มีทีนะครับ นะครับสำหรับนี้ก็พี่เคลื่อนก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับร้อยแรงครับพี่น้องเฮ้อวู้ เอ่อตีตีเจ็ดเจอกันนะอีเวนต์สร้างห้างอ่ะนะตีเจ็ดเจอกันนะ